ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำพามาดูการตรวจเช็คซ่อมแก้ไขปัญหานะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือ น้ำนะฮะไหลนองพื้นตลอดเวลา ที่หลังชักโครกนะก็หน้างานนี้เป็นหน้างานที่เรามาทำการแก้ไข กลิ่นแก้ไขน้ำรั่วซึมขอบโถไว้นะก็สาเหตุน้ำรั่วขอบโถมีกลิ่นนะก็ชัดเจนว่าเกิดจากการติดตั้งไม่ได้มาตรฐานหน้างานไม่ได้มาตรฐานไม่มีการแก้ไขแล้วคราวนี้เนี่ยเราได้ทำการแก้ไขหน้างานเรียบร้อยประกอบติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยนะก็จบปัญหาน้ำรั่วขอบโถมีกลิ่นแบบถาวรแน่นอนซึ่งเรามั่นใจในฝีมือของเรามากนะผ่านมา4 เดือน ลูกค้าแจ้งกลับมาบอกว่า ช่างน้ำนองที่พื้นตลอดเวลามาตรวจเช็คให้หน่อยนะโอเคก็หลังจากที่เรานัดลูกค้านะก็ลูกค้ารอคิวก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันเพราะว่าเราจัดสรรเวลาไม่ลงตัวนะก็วันนี้โอกาสดีมาตรวจเช็คแก้ไขลูกค้าหลังจากที่เรามาตรวจเช็คเนี่ยชัดเจนนะครับว่าสาเหตุน้ำมันหยดมันไม่ได้มาจาก งานที่เรามาแก้ไขไว้เพราะว่าสิ่งที่มันจะฟ้องเราถ้ามันรั่วที่ขอบโถคือยาแนวตรงเนี้ย น้ำในโถเนี่ยมันจะขังอยู่ข้างในแล้วมันก็จะ เกิดความชื้นเป็นคราบเหลืองคราบเชื้อราเหลืองฟ้องเรานะก็มาตรวจเช็คดูเนี่ยขาวจั๊วะเหมือนเดิมไม่มีปัญหานะก็คราวนี้เนี่ยตรวจเช็คไปเรื่อยๆเราพบนะครับสาเหตุที่ทำให้น้ำมันหยดนองพื้นตลอดเวลาเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการเสื่อมสภาพของตัวอะไหล่ชักโครกนะก็ชัดเจนชักโครกรุ่นนี้เนี่ยของโตโต้นะคอน ยี่ห้อโตโต้2ชิ้นนะซึ่ง ชักโครก2ชิ้นเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือมันจะมีรอยต่อนะครับระหว่างโถชักโครกกับแทงหม้อน้ำนะจะมีรอยต่อที่เป็นซีลยางอยู่2ส่วนคือยางรองหม้อน้ำคือตัวนั้นนะแล้วก็ชุดน็อตยึดแทงกับโถนะที่ยึดให้มันติดกันนะก็ข้อเสียของชักโครกชิ้นเดียวคือผ่านการใช้งานมาหลายๆปีเนี่ยยางนะมันก็จะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานเสื่อมสภาพย่อยสลายตามสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะเคสนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็สาเหตุที่ให้น้ำมันนองพื้นตลอดเวลาเนี่ยชัดเจนว่ามันเกิดจาก ตัวยางมันเสื่อมสภาพของในตัวน็อตยึดจะสังเกตนะครับเนี่ยเปื่อยไปหมดละเห็นไหม เปื่อยยุ่ยเนี่ยเวลาเราจับมันจะติดมือมานี่คือมันหมดสภาพแล้วนะเห็นไหมดำปีเลย เห็นไหมเวลาไปขีดนี่มันก็ดำเห็นไหมเนี่ยยางดำมันเสื่อมสภาพเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คให้ลูกค้า อันนี้ทดสอบให้ดูว่ายางมันเสื่อมสภาพซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ยางพวกเนี้ยถ้ามันอยู่ในสภาพที่ดีเวลาเราขีดหรือว่าจับไปเนี่ยมันจะไม่มีดำติดมาลักษณะนี้แต่ว่าพอจับหรือว่ายุ่ยสลายดำติดมือมาแสดงว่ามันหมดสภาพแล้วนะนี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำหยดลง ที่พื้นตลอดเวลานะก็เกิดจากยางเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานซึ่งชักโครกตัวนี้เนี่ย จะสังเกตไอ้ตัว outlet หรือว่าชุดทางน้ำออกเนี่ยมันจะใหญ่กว่าชักโครกธรรมดาทั่วๆไปเป็นอะไหล่แบบพิเศษนะซึ่งจะต้องใช้อะไหล่ที่มาจากศูนย์บริการของมันเท่านั้นใช้แบบ standard มาตรฐานทั่วๆไปไม่ได้เพราะว่ารูมันใหญ่นะก็เราตรวจเช็คดูเนี่ยอันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยอยู่ในอันนี้เป็นยางเป็นโฟมก็อยู่ในสภาพที่ไม่มีปัญหานะก็ สาเหตุก็รั่วจากน็อตยึดยาง ตรงน็อตยึดมันเสื่อมสภาพแนวทางที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้านะฮะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ความสะอาดแล้วก็ทำการเปลี่ยนน็อตยึด ที่มียางอันใหม่ให้ลูกค้าก็คืออันนี้เราจะเปลี่ยนออกเลยนะก็ใช้เป็น น็อตมาตรฐานนะก็คือ น็อตพลาสติกของ คอตโต้ที่เรามี spare ติดไปก็จะทำการซ่อมเปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะว่าเป็นอะไหล่ standard เป็นอะไหล่มาตรฐานใช้ได้กับชักโครก2ชิ้นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าลูกค้าจบปัญหา น้ำหยดซึมหลังชักโครกแบบถาวรแน่นอนนะก็ อะไหล่ชักโครกนะใช้งานมา10ปี20ปี30ปีนะถ้าโถไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพที่ดีนะถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยนโถใหม่นะก็หาช่างที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเข้ามาตรวจเช็คเพื่อวิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุแล้วก็ทำการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้นะซึ่ง ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของผมว่า ผมสามารถซ่อมชักโครกที่เป็นแบบธรรมดาได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในบ้านเรานะทั้ง ชักโครกชิ้นเดียวชักโครก2ชิ้นชักโครกไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะผมสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไรได้ทั้งหมดนะยกเว้นชักโครกไฟฟ้าที่สั่งในอินเทอร์เน็ตสั่งมาจาก เมืองนอกนะก็อันนั้นอ่ะถ้าอันไหนมีตัวแทนมีอะไหล่ก็สามารถซ่อมได้แต่ถ้าไม่มีอะไหล่ก็คือไม่สามารถที่จะหาอะไหล่ซ่อมได้นะเพราะฉะนั้นหาช่างที่มีความรู้มีความชำนาญเข้าดำเนินงานตรวจเช็คซ่อมเปลี่ยนนะก็อะไหล่ชักโครก มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะขึ้นอยู่กับความเข้าใจของช่างว่าจะ หาได้หรือไม่นะมีบางเคสบางงาน ชักโครกใช้มา5 ปี 10 ปีช่างไม่รู้เรื่องหาอะไรไม่ได้แนะนำลูกค้าเปลี่ยนโถใหม่ลูกค้าก็เชื่อไปเปลี่ยนโถใหม่เสียของเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นหาช่างที่เขามี ความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญเข้าเปลี่ยน10 ปี 20 ปี 30 ปีเปลี่ยนอะไรดีๆมาตรฐาน ตรงรุ่นเหมือนได้โถใหม่ไม่มีความจำเป็นใดๆในการที่ต้องเปลี่ยนโถชักโครกถ้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับโอเคจบครับเคสนี้